เมืองน่าอยู่ คุณภาพชีวิตดี มีเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณี ที่นี่ เทศบาลตำบลบ้านหาร ตำบลบ้านหารในปัจจุบัน ได้จัดตั้งหมู่บ้านรวมทั้งหมด 5 หมู่บ้าน มีพื้นที่รวมทั้งหมด 12 ตารางกิโลเมตร บ้านคูหมู่ที่ 1 มีเนื้อที่รวมทั้งหมด 1,500 ไร่ มีประชากรรวม 461 คน แบ่งเป็นเพศชาย 231 คน เพศหญิง 230 คน บ้านท่าหาดหมู่ที่ 2 มีเนื้อที่รวมทั้งหมด 500 ไร่ มีประชากรรวม 539 คน แบ่งเป็นเพศชาย 265 คน เพศหญิง 274 คน บ้านคดยางหมู่ที่ 3 มีเนื้อที่รวมทั้งหมด 652 ไร่ มีประชากรรวม 677 คน แบ่งเป็นเพศชาย 339 คน เพศหญิง 338 คน บ้านหารหมู่ที่ 4 มีเนื้อที่รวมทั้งหมด 1,225 ไร่ มีประชากรรวม 896 คน แบ่งเป็นเพศชาย 445 คน เพศหญิง 451 คน บ้านเกาะไหลหมู่ที่ 5 มีเนื้อที่รวมทั้งหมด 1,100 ไร่ มีประชากรรวม 783 คน แบ่งเป็นเพศชาย 393 คน เพศหญิง 390 คน ประชากรตำบลบ้านหารมีทั้งหมดรวม 3,356 คน แบ่งเป็นเพศชาย 1,673 คน เพศหญิง 1,683 คน นับถือศาสนาอิสลามเป็นส่วนใหญ่ 80% ไทยพุทธ 20% ซึ่งคนนับถือศาสนาอิสลามจะมีมากในหมู่ที่ 1 2 และหมู่ที่ 3 หมู่ที่ 4 และหมู่ที่ 5 ส่วนใหญ่จะนับถือศาสนาพุทธ ประวัติความเป็นมา ตำบลบ้านหารในสมัยโบราณ มีหนองน้ำสาธารณะขนาดใหญ่ มีรูปร่างคล้ายห่าน ซึ่งหนองน้ำแห่งนี้ติดกับพื้นที่หมู่ที่ 4 และหมู่ที่ 2 เรียกว่าหนองละหาร ต่อมาได้มีกลุ่มชนได้เข้ามาอาศัยอยู่บริเวณรอบหนองน้ำนี้ ต่อมาจากหนองละหารได้เพี้ยนมาเป็นบ้านหารจนถึงปัจจุบัน สถานที่สำคัญด้านการศึกษา โรงเรียนบ้านหารตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 3 เปิดสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัยไปจนถึง มัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนพัฒนาวิทยามูลนิธิ หรือโรงเรียนปเนาะท่าหาด ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 2 เปิดสอนตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ไปจนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโคกแซะตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 1 โรงเรียนการศึกษาผู้ใหญ่ กศน.ตำบลบ้านหาร ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 5 ด้านสาธารณสุข โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหาร ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 4 ด้านสถาบันและองค์กรทางศาสนา วัดศาลาโพตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 4 เป็นวัดแห่งเดียวในพื้นที่ตำบลบ้านหาร ตำบลบ้านหารมีมัสยิดจำนวน 3 แห่ง เพราะส่วนใหญ่คนในตำบลบ้านหารจะนับถือศาสนาอิสลาม มัสยิดอันซอรุดดีน อิสลามบ้านคูตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 1 มัสยิดนูลุนฮูดา บ้านต้าหาดตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 2 มัสยิดนูรุดดีน บ้านคดยางตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 3 ตำบลบ้านหารมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านนับถืออยู่2แห่ง ไปกันเลยครับ เราจะพาไปชมบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กันนะครับ ไปกันเลย ก็มาถึงแล้วนะครับ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านตำบลบ้านหาร เชื่อกันว่าเวลาจะบนบานขออะไรก็ได้ดังหวัง ผู้ใดอยากสมหวังลองมาขอดูนะครับ ศาลาทวดบ้านหารเป็นอีกหนึ่งสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวตำบลบ้านหาร ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 4 ตำบลบ้านหาร กลุ่มวิสาหกิจชุมชน วิสาหกิจชุมชนกลุ่มผลิตข้าวซ้อมมือบ้านเกาะไหล ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 68/1 หมู่ที่ 5 ถนนท่าไทรบางหยี ตำบลบ้านหาร อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2536 โดยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5 นายสุนิบุญประการ รับหน้าที่เป็นประธานกลุ่ม ข้าวซ้อมมือบ้านเกาะไหล มีคุณสมบัติเด่น คือ ผลิตจากนาข้าวอินทรีย์ 100% จมูกข้าวไม่แตกหัก คุณภาพดีได้มาตรฐาน ข้าวซ้อมมือบ้านเกาะไหล ได้รับการคัดเลือกให้เป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปสีดาวของจังหวัดสงขลา กลุ่มเครื่องแกงบ้านหาร นอกจากผลิตภัณฑ์ข้าวซ้อมมือ ซึ่งเป็นสินค้าเด่นที่สร้างรายได้หลักแล้ว วิสาหกิจชุมชน กลุ่มข้าวซ้อมมือบ้านเกาะไหล ยังได้เรียนรู้การสร้างอาชีพ แปรรูปเครื่องแกงสมุนไพร จากครูกศน.ตำบลบ้านหาร จึงเกิดผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ คือเครื่องแกงสมุนไพรหลากหลายรสชาติ เช่น เครื่องแกงกะทิ เครื่องแกงส้ม และเครื่องแกงเผ็ดที่ขายดีได้รับความนิยมจากผู้บริโภคจำนวนมากเช่นกัน วิสาหกิจชุมชน ผักยกแคร่เกษตรอินทรีย์ผู้สูงอายุ เป็นการรวมกลุ่มของชาวบ้านในพื้นที่ตำบลบ้านหาร รวมตัวกันเพื่อสร้างผักยกแคร่ทำตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งสร้างรายได้ให้แก่ตัวเองและครอบครัว และเป็นวิสาหกิจชุมชนที่มีผู้คนเข้ามาศึกษา ค้นคว้าหาข้อมูล เพื่อจะนำไปศึกษาต่อบรรยากาศภายในชุมชน